ยินดีต้อนรับคณะกรรมการติดตามการบริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และการเตรียมความพร้อมในการเปิดภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตสี่ทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง ข้อมูลพื้นฐานของโรงเรียนโรงเรียนบ้านโคกสุพรรณ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตสี่ ได้ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด มีเนื้อที่ สิบหก ไร่ สาม งาน ปัจจุบันเปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสองถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น เจ็ดสิบเจ็ด คนภายใต้การบริหารสถานศึกษา โดยนางลดาวัลย์แสงตา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกสุพรรณ ปรัชญาของโรงเรียน สุวิชาโน ภวังโหติ ผู้รู้ดีย่อมเป็นผู้เจริญ คำขวัญประจำโรงเรียน คุณธรรมนำวิชาการ อัตลักษณ์ของโรงเรียน ไปลามาไหว้ เอกลักษณ์ของโรงเรียน อยู่อย่างพอเพียง ปัจจุบันโรงเรียนบ้านโคกสุพรรณมีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา ที่ร่วมสร้างสรรค์การศึกษารวมทั้งสิ้น หก คนดังนี้ หนึ่ง นางลดาวัลย์แสงตา ผู้อำนวยการโรงเรียน สอง นางสถาพรวงสายตา ครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ หัวหน้างานบริหารทั่วไป ครูประจำชั้นอนุบาลสองและอนุบาลสาม สาม นางสาวอภิชยารัตน์ช่วยรำ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งและชั้นประถมศึกษาปีที่สอง เป็นคณะทำงานข้อมูลสารสนเทศโรงเรียน สี่ นางสาวสุจิตราแซ่ลิ้ม ครูคศสอง ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สามและชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ หัวหน้างานวิชาการ ห้า นางสาวคณิสรจูงาม ครูคศหนึ่ง ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าและชั้นประถมศึกษาปีที่หก หัวหน้างานบริหารงบประมาณ หก นางสาววาสนาชินรำ ครูธุรการ ด้านที่หนึ่ง การดำเนินการตามนโยบาย มาตรการการเฝ้าระวังและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โรงเรียนได้ดำเนินการตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และดำเนินการตามมาตรการป้องกันโรคตามข้อกำหนด หก มาตรการหลักอย่างเคร่งครัดและต่อเนื่อง โรงเรียนผ่านการประเมินไทยสต็อปโควิดจากกรมอนามัย นักเรียนและคณะครูทุกคนต้องสวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัย และจัดเจลแอลกอฮอล์สำหรับทำความสะอาดมือ และจุดล้างมือด้วยสบู่อย่างเพียงพอ มีการกำหนดจุดคัดกรองวัดไข้ทุกวันก่อนเข้าโรงเรียน ลดการแออัด และทำความสะอาด ปรับสภาพแวดล้อมให้สะอาดปลอดภัย เอื้อต่อการมีสุขภาวะที่ดี ทำความสะอาดบริเวณจุดเสี่ยงสัมผัสร่วม ทั้งห้องเรียน ห้องปฏิบัติการ และอุปกรณ์ต่างๆ ก่อนและหลังใช้งาน คณะครูได้รับวัคซีนครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นักเรียนที่มีอายุครบ สิบสอง ปี จำนวน ห้า คน ได้รับวัคซีน ห้า คน คิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผู้ปกครองนักเรียนและบุคลากรในชุมชน ในเขตบริการของโรงเรียน ได้รับวัคซีน คิดเป็น แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ การดำเนินงานตามนโยบายรัฐบาลและเรียนฟรี สิบห้า ปี โรงเรียนดำเนินการจัดอาหารกลางวัน อาหารเสริมนม จัดซื้ออุปกรณ์การเรียน เครื่องแบบนักเรียน หนังสือเรียนให้กับนักเรียนอย่างเพียงพอ และถูกต้องตามระเบียบกระทรวงศึกษาธิการ การดำเนินงานตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนได้มีการนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่ทันสมัย มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน มีการปรับปรุงห้องคอมพิวเตอร์ สามารถให้บริการแก่นักเรียนได้อย่างเพียงพอ และมีประสิทธิภาพ มีการนำโปรแกรม จี เอส พี มาพัฒนากระบวนการคิดคำนวณ เพิ่มทักษะความสามารถทางคณิตศาสตร์ ส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดทักษะการสื่อสารภาษาอังกฤษ โดยการฝึกทักษะการพูดและการฟัง จัดเป็นกิจกรรมหน้าเสาธงทุกวัน ส่งเสริมให้เด็กที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ให้ได้โอกาสทางการศึกษาที่มีคุณภาพ มีการจัดทำแผนพัฒนารายบุคคล หรือ ไอ อี พี ไอ ไอ พี โรงเรียนได้มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ประชุมผู้ปกครองนักเรียน เพื่อกำหนดมาตรการความปลอดภัยของนักเรียน ระหว่างสถานศึกษา ผู้ปกครองและชุมชน การดำเนินการตามนโยบายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตสี่ ก้าวก้าวไปด้วยกัน โรงเรียนได้น้อมนำพระบรมราโชบาย ในหลวงรัชกาลที่สิบ ด้านการศึกษา สู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีทักษะการเรียนรู้ และทักษะที่จำเป็นของโลกในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มีการพัฒนาที่ดีสมวัย นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง อ่านออกเขียนได้ คิดเลขเป็น ชั้นประถมศึกษาปีที่สองขึ้นไป อ่านคล่อง เขียนคล่อง คิดเลขเป็น นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน มีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ เป็นไปตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด ผลการทดสอบและการประเมินระดับชาติ โอเน็ต เอ็น ที อาร์ ที มีคะแนนเฉลี่ยเพิ่มขึ้นและสูงกว่าระดับประเทศ การดำเนินการบริหารจัดการงานสี่ฝ่าย งานวิชาการ โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านการเขียน จัดหาหรือจัดทำสื่อเพื่อพัฒนาทักษะด้านต่างๆอย่างหลากหลาย พัฒนาระบบการวัดและประเมินผลผู้เรียนทุกระดับตามหลักสูตรสถานศึกษา มีการประชุมวางแผนเพื่อพัฒนาระบบการวัดและประเมินผลผู้เรียนทุกระดับตามหลักสูตรสถานศึกษา มีการนิเทศภายในสถานศึกษา มีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เยี่ยมบ้านและช่วยเหลือนักเรียนให้ได้รับทุนปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจน งานบริหารบุคคล ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนได้รับการอบรม พัฒนาวิชาชีพอย่างมีประสิทธิภาพ มอบหมายหน้าที่ความรับผิดชอบอย่างครอบคลุมเหมาะสมและชัดเจน มีการจัดทำการประเมินผลการปฏิบัติงาน พี เอ งานแผนงานและงบประมาณ มีการจัดทำแผนพัฒนาการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี แผนการใช้จ่ายงบประมาณ เบิกจ่ายเงินตามแผนด้วยความถูกต้อง โปร่งใส ตรวจสอบได้ ดำเนินการด้านพัสดุและการเงินเป็นปัจจุบัน งานบริหารทั่วไป พัฒนาห้องเรียนคุณภาพที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ มีการจัดบรรยากาศบริเวณโรงเรียนที่ดี เป็นสัดส่วนสวยงาม และการบำรุงรักษาให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย และมีความปลอดภัย มีป้ายนิเทศหรือแหล่งเรียนรู้ มีสภาพบรรยากาศทั่วไปที่เอื้อต่อการเรียนรู้ และการบริการที่ดี มีการจัดห้องเรียนตามแนวทางการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบ สิบเก้า การจัดการเรียนการสอน มีการวิเคราะห์หลักสูตร มีแผนการจัดการเรียนรู้ สื่อการจัดการเรียนการสอนที่ทันสมัยและหลากหลาย ด้วยความทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้บริหาร คณะครู ตลอดจนผู้ปกครอง ชุมชน และผู้ที่มีส่วนได้เสียของโรงเรียนบ้านโคกสุพรรณ จะร่วมกันขับเคลื่อนสรรสร้างการศึกษา และส่งเสริมให้นักเรียนเป็นคนดี คนเก่ง ปลอดภัยจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และอยู่ร่วมกับสังคมได้อย่างมีความสุขตลอดไป ขอขอบคุณค่ะ
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมยาข้าราชการ